สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสูตรหวยบน สูตรแรกกันก่อน สิบหน่วยบน วัดใจเน้นชนบน งวดที่แล้วชน เก้าหนึ่งสองห้า หวยออก หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า มากันครบเลยครับ มีทั้งหนึ่งมีทั้งเก้า เรามาดูงวดนี้กัน งวดนี้ชน หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบหน่วยบน ต้องมีสี่ตัวนี้เท่านั้น นั่นคือตามสูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งเท่ากับอะไร สองเท่ากับอะไร สามเท่ากับอะไร สี่เท่ากับอะไร ลองหาคู่เทียบดูได้ครับ วัดใจเน้นชนบน สิบหน่วยบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ชนชอบใช้จัดไปลุ้นเฮครับท่านทั้งหลาย สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสูตรหวยบน สูตรแรกกันก่อน สิบหน่วยบน วัดใจเน้นชนบน งวดที่แล้วชน เก้าหนึ่งสองห้า หวยออก หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า มากันครบเลยครับ มีทั้งหนึ่งมีทั้งเก้า เรามาดูงวดนี้กัน งวดนี้ชน หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบหน่วยบน ต้องมีสี่ตัวนี้เท่านั้น นั่นคือตามสูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งเท่ากับอะไร สองเท่ากับอะไร สามเท่ากับอะไร สี่เท่ากับอะไร